สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะครอบครัวเพชรยนต์รถมือสองนะฮะวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โกดังเก็บรถเข้ามาใหม่นะฮะจะบอกได้ว่าตอนนี้นะครับวันนี้สองวันนะฮะมีรถเทรลเลอร์มาลงนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ถึงหกคันเลยทีเดียวนะฮะนะครับแล้วก็มาพร้อมกับสต็อกรถ พี พี วี หรือว่ารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะสองแบรนด์ยอดฮิตนะฮะสองรุ่นนะครับคือเจ้าตัวนี่นะฮะ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับแล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งนะฮะรุ่นหนึ่งนะฮะก็จะเป็นเจ้าตัว Toyota Fortuner นะครับ สองจุดสี่ วี นะฮะปี สองพันสิบหก นะครับจะบอกได้เลยว่านะครับ บริษัทนะฮะปีนี้นะครับปีเสือนะครับเรามาพร้อมกับแบบล่าเหยื่อเลยทีเดียวนะครับนะฮะก็พร้อมนะครับเพิ่มสต็อกนะฮะรองรับให้ลูกค้าได้ดูรถสวยๆได้ซื้อรถดีๆนะครับนะครับสภาพเดิมนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับบอกได้เลยนะครับตอนนี้เพชรยนต์นะครับทุ่มเพิ่มสต็อกให้ล็อตใหญ่เลยทีเดียวนะครับนะราคานะครับของเจ้าตัวนะครับ Mu X นะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับขายเพียงนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วจะบอกว่านะครับตัวรถ อ่า Mu X นะครับนะฮะไมล์ต่ำสุดอยู่ที่ เก้าหมื่นสองพัน เองนะฮะลูกค้านะครับนะครับรถปี สองพันสิบเอ็ด ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน นะครับผมบอกได้เลยว่านะครับไมล์ถือว่าน้อยนะครับแล้วก็เป็นรถเดิมนะครับสภาพบอดี้โครงสร้างนะฮะ นะครับตรงนี้เดิมๆเลยนะฮะเช็คประวัติศูนย์นะครับแล้วก็ในส่วนของ Fortuner สองจุดสี่ วี นะครับนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะฮะแล้วนะฮะลูกค้าที่ดูโปรโมชั่นเอ้ยได้ดูคลิปนี้นะฮะผมมีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับบริษัทเพชรยนต์ตอนนี้นะฮะนะครับรับไปเลยนะครับนะฟรีดาวน์นะฮะออกรถศูนย์บาทนะครับขับฟรี เก้าสิบ วัน แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะครับนะเข้ามาดูรถนะครับตัวจริงได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับจะเห็นได้ว่านะครับรถ Fortuner ของเราเยอะมากนะครับนะฮะผมเคยบอกตอนคลิปก่อนหน้านี้นะฮะว่า Fortuner ของเรานะครับเพิ่มสต็อกมานะครับในเดือนนี้ ห้าสิบ คันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นะครับไม่น้อยหน้านะครับเราก็เอาใจในส่วนของ ลูกค้าที่ชอบในส่วนของตัวรถนะครับ MU-X ด้วยนะฮะเรามี Fortuner แล้วเรามี MU-X มาให้นะครับสำหรับลูกค้าณตอนนี้นะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วนะครับรถครอบครัวนะครับมาที่เพชรยนต์นะครับผมบอกได้เลยว่าจบนะครับจบเลยนะครับมาที่เพชรยนต์นะครับได้รถใช้แน่นอนนะครับตรงนี้นะครับยังไงนะครับก็ขอฝากด้วยนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถตอนนี้นะบริษัทเพชรยนต์นะครับจัดสต็อกมาจุๆเลยนะครับนะติดต่อเข้ามาได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับนะนะครับแล้วว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับมาได้เลยนะครับเราเปิดบริการทุกวันนะเวลาเก้าโมงถึงห้าโมงครึ่งนะครับนะเราเปิดบริการทุกวันเลยมาเจอกับผมได้เลยนะฮะทุกวันเลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับจะเข้ามาเมื่อไหร่ยังไงติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะผมยินดีนะครับรับใช้และบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะเราจะบริการให้ลูกค้าประทับใจแน่นอนนะฮะและก่อนจากการวันนี้นะผมขอฝากด้วยนะครับกับนะครับรถครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งนะฮะ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเป็นตัวรองท็อปนะฮะบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะฮะลูกค้าเข้ามานะครับประทับใจแน่นอนนะครับและไม่เท่านั้นนะครับเรามี Fortuner ด้วยนะครับก็ขอฝากทั้งสองรุ่นสองแบรนด์นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก่อนจากกันนะฮะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งนะฮะทางของช่องเพชรยนต์รถมือสองด้วยนะฮะลูกค้าจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตนะครับนะรถเข้ามาใหม่นะครับของบริษัทเพชรยนต์นะครับนะอย่าลืมเดี๋ยวเรามาเจอกันนะฮะนะครับผมจะรอนะครับรอลูกค้ารอบริการลูกค้านะครับส่วนวันนี้ผมมะเพชรยนต์แล้วก็ทีมงานบริษัทเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ